เกิดเหตุการณ์ระเบียงของอาคารประชุมอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่พังถล่มลงมานะคะเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บ สิบสอง คน ผู้บาดเจ็บทั้งหมดตอนนี้ปลอดภัยนะคะแต่ว่าทางจังหวัดก็สั่งปิดอาคารนี้นะคะไม่ให้มีการใช้งานแล้วจะมีการตรวจสอบการต่อเติมอาคารเพื่อสร้างความมั่นใจค่ะ นี่ค่ะเป็นวินาทีที่เรียกว่าวินาทีชีวิตบริเวณระเบียงที่ประชุมแห่งหนึ่งนะคะเป็นอาคารที่อยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งกำลังถ่ายภาพกันอยู่ดีๆระเบียงเกิดทรุดจากชั้นสองลงไปด้านล่างอาคารสูงประมาณสามเมตร แล้วก็มีภาพอีกมุมหนึ่งนะคะที่มีคนอยู่ด้านล่างกำลังถ่ายภาพแล้วระเบียงทรุดลงไปอย่างที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นอยู่นี้นะคะ การที่ถล่มลงไปแบบนี้ค่ะคนข้างล่างก็ตกใจนะคะแล้วก็เร่งให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งหมดอสมของอบต.ต้นเป่าอำเภอสันกำแพง สิบสอง คนเนี่ยมาอบรมสัมมนาถูกนำตัวไปรักษาตามโรงพยาบาลต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่เบื้องต้นมีคนที่อาการสาหัสหนึ่งคนอีกห้าคนยังคงต้องเฝ้าระวังอาการบาดเจ็บแล้วที่เหลือเนี่ยกลับบ้านได้แล้วนะคะตอนนี้
ด้านนายทศพลเขื่อนอุดมรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงอบต.บ้านแหวนลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นอาคารประชุมนี้เนี่ยขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับส่วนที่พังถล่มเป็นระเบียงที่ต่อเติมกว้างประมาณหนึ่งเมตรยาวสามเมตรนะครับส่วนนี้จะต้องตรวจสอบครับว่ามีการขออนุญาตถูกต้องหรือไม่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ย้ำว่าหลังเกิดเหตุสั่งปิดอาคารที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็กำชับแต่ละท้องถิ่นให้เร่งตรวจสอบโดยเฉพาะอาคารที่มีการต่อเติมครับ
นะครับเบื้องต้นจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็น่าจะไม่ ยังไม่ถูกหลักเท่าไหร่นัก ก็เลยมีการให้สั่งระงับการใช้อาคารไปก่อนแหละแต่เดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ หรือมีวิศวกรต้องมาลงมาดูแต่ในภาพรวมเนี่ยมีการอนุญาตถูกต้อง แต่ในรายละเอียดอาจจะดูว่าตรงไหนที่แล้วก็ให้การรับรองอีกครั้งหนึ่งว่าปลอดภัย
ไปฟังทางเจ้าของอาคารค่ะบอกว่าก็จะให้ความช่วยเหลือคนที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดค่ะ
มันเป็นระเบียงที่เราทำมาทีหลัง
อืม
ครับ
มีคนเจ็บเยอะไหม
อ่าประมาณสิบกว่าคนนะครับสิบสองคนแต่ไม่ ที่มีอาการหนักนิดหนึ่งก็แค่สามคนเองครับเมื่อนั้นก็กลับบ้านหมดแล้วครับ
แล้วก็
ผมก็ตามเยียวยา
ก็
ดูแลครับ
อืมตอนนั้นมันมันก็ไม่เคยเกิดเหตุแบบนี้
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีครับเพียงแค่นี้แค่แรกครับ
ไม่ อืมมีมีเราได้บอกได้เตือนไหมว่าเอออย่าไปหลายคนไปอยู่ตรงนั้น
อันนี้เราไม่ได้เตือนครับ
ส่วนความคืบหน้าของการดำเนินคดีกับเจ้าของอาคารนะคะตอนนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหางดงจังหวัดเชียงใหม่ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานว่าจะดำเนินคดีกับเจ้าของอาคารในข้อหาต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตและอีกข้อหาก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายบาดเจ็บหรือไม่นะคะ
ขณะที่สมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุการพังถล่มครับตั้งข้อสังเกตนะครับว่าระเบียงที่ยื่นบริเวณชั้นสองนั้นมีระยะที่ยื่นเกินกว่าสองเมตรหรือไม่ซึ่งหากเกินจำเป็นจะต้องมีวิศวกรที่ได้รับใบอนุญาตออกแบบแล้วก็การควบคุมการก่อสร้างนะครับซึ่งโครงสร้างที่ยื่นนั้น ซึ่งเกิดจากการต่อเติมมีโอกาสหลุดจากโครงสร้างหลักได้ง่ายครับและจากรูปถ่ายอาคารที่ถล่มลงมาแสดงให้เห็นถึงการยึดโครงสร้างโดยใช้เพียงเหล็กเดือยสั้นๆซึ่งอาจไม่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักก็อาจจะเป็นสาเหตุให้พังถล่มลงมาได้รวมไปถึงน้ำหนักบรรทุกเช่นจำนวนคนหรือสิ่งของที่วางบนระเบียงมีมากน้อยเพียงใดครับ
ทางศาสตราจารย์อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยเน้นย้ำนะคะว่าการต่อต่อเติมโครงสร้างที่ยื่นออกมาอย่างเช่นระเบียงที่ไม่ได้มาตรฐานมีความเสี่ยงที่จะเกิดการพังถล่มเพราะฉะนั้นไม่ควรนำสิ่งของหนักๆไปวางแล้วก็หลีกเลี่ยงใช้เป็นพื้นที่ทำกิจกรรมสำหรับคนจำนวนมากด้วยค่ะ